เมื่อคืนตรงนั้นเนี่ยผมว่า บ่อหินน่ะ
เมื่อก่อนมาทุกวันแหละตอน
ใช่เมื่อก่อนผมมาดูเอ้ยมา
ตอนนี้ผมอยู่ที่เกิดเหตุแล้วแล้วพี่ตรงก็มานี่เลยหรือ
เป็นหลักฐานยืนยันเนาะ
เอาอยู่วัดแต่ก้อนเคยขับรถแต่ก้อนเพราะว่าตอนนั้นนะ
ไม่ไม่มีอย่างนี้ผมก็จะมาบวชอ่ะดิ
ไอ้คนขับรถมันเทพ
อยู่ดีครับ คน ไม่ทำงานอ่ะ
ทีนี้พอนั่นรู้สองวันแล้วก็เนี้ยมามีเหตุการณ์เลย
เอาไว้วะ มังเขามาที่อาจารย์บางที่นี่เดินอยู่ตรงนี้เดิน มันก็อยู่ตรงวัดที่วัดอาจารย์ใช่ปะ
อันนี้คือมันงัดงัดหน้าต่างนี่อ่ะ
ใช่ครับ
อืม
มันงัดเข้าตรงนี้ครับ
อืมมันไม่ล่นเนาะ
เออใช่ดีว่ามันไม่หลุด
ตรงนู้นปะล่ะ
แต่ถ้าถ้าข้างนอกอะครับอาจจะ
ก็เดินมาให้พาผมไปดูไอ้ที่งานศพ
ข้างนอกอะ
มอบมาเลยมันมาทาง
ว้ายว้ายมาสู่
ป้าก็เลยมุดเลยไม่เคยไปเลย ครับครับ
หมายเลขประมาณสี่ห้าวันอ่ะ
ครับ
ครับก่อนหน้านี้นะ
ครับ
เน้นมาขอบวชว่าอยากจะบวชให้แม่แม่เขาตาย
ครับ
แล้วก็จะทำบุญครบรอบไม่กี่วันนี้แหละ
อืม
พูดกับผมนะ ผมก็บอกว่ายังไม่บวชให้ ยังไม่บวชให้หรอกอยู่วัดไปก่อน ก็เลยให้มาอยู่วัดอยู่ประมาณสี่ห้าวัน ประมาณนั้นนะนะ
ครับ
ก็ พอกะว่าหลังตรุษจีนเนี่ยผมก็จะบวชให้ แต่ผมก็พูดเรียกกลับมาคุยว่า ก่อนบวชเนี่ยต้องไปตรวจฉี่ก่อนนะ
ใช่
พอผมพูดแค่นี้พอรุ่งเช้าไปก็ไปเลย
ครับครับวันนั้นไปไปที่ห้องสืบนี่แหละ
ไปไปหายไปสองวัน
หาย ออกจากวัดไปเลย
หายไปเลยแล้วก็ ออกจากวัดไปโดยที่ไม่ลาผมด้วย ครับแล้วก็มาเนี่ยประมาณสองวันก็อันนี้มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ครับแล้วก็ เด็กคนนี้ มีโยมโทรมาเตือนผมหลายครั้งแล้วว่าให้ระวังนะมันมือไว
อืม
ครับมันมือไวแล้วมันต้องลักของเขาไปทั่ว
อืม
ครับ เพราะมันมาอยู่สี่ห้าวันคุ้นเคยแล้ว
อืม อื
ครับ
มครับแล้วตอน
น่าจะ ครับ
เมื่อวานเขาก็มาใช่ไหม
เมื่อวานน้องชายเขามาเห็นพระเขาเจออยู่นะ
หรือว่า น้องชายมา อ่า
น้องชายเขามาหาก็หาไม่เจอไม่รู้เขาไปทางไหน
อืมก็คาดว่าจะเป็นคนนี้ที่มา
ครับ คิดว่าน่าจะน่าจะเป็นน่าจะใช่
อืม
ครับ อันนี้หมายเลขบัตรประชาชน
อืม มีมีใบ
เดี๋ยวต้องโทรถามว่าผู้ใหญ่ดุลได้เพราะอะไรมันดูได้อยู่ในหมู่บ้านมันอาจจะอยู่โรงเรียนมาแค่นั้นเปล่า